สวัสดีค่ะ ร้านทอเจริญแทรกเตอร์ค่ะ วันนี้อัปเดตสินค้าเข้าใหม่ 2 รายการนะคะ เป็น L4018 HP นะคะ แล้วก็ L5018 DT ลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สามารถมาดูได้เลยนะคะ หรือโทรสอบถามก่อนก็ได้ค่ะ ที่เบอร์ 0806110653 0806110653 ค่ะ L4018 HP คันนี้จดทะเบียนปี 66 ค่ะ 2566 ปี 66 ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ 500 ค่ะ ชั่วโมงแท้นะคะ ยางดี4เส้น สินค้าไม่เคยแกะน็อตไม่เคยขยับ เครื่องดีเกียร์ดีนะคะ เล่มเอกสารชุดโอนครบค่ะ รถคันนี้ลูกค้าซื้อเป็นเงินสดมานะคะ รถมือเดียว ซื้อเป็นเงินสดเล่มเอกสารชุดโอนครบ เครื่องดีเกียร์ดี อุปกรณ์จัดให้ไป3ชิ้นค่ะ อุปกรณ์จัดไป3ชิ้น ในราคาอยู่ที่ 469,000 บาทค่ะ 469,000 บาท ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ 500 ค่ะ ให้ไป3ชิ้นเลย ใบดันดิน ผานพวน แล้วก็โรตารี่ สภาพดีค่ะ เพิ่งมาถึงวันนี้เลย ใหม่ๆร้อนๆเลยนะคะ 500 ชั่วโมงค่ะ 500 ประมาณ 516 ชั่วโมง สีเดิมทั้งคันค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจ 40 HP ก็โทรติดต่อได้ที่เบอร์ 0806110653 0806110653 ค่ะ 500 ชั่วโมง จดทะเบียนปี 2566 อุปกรณ์ให้ไป 3 ชิ้นค่ะ 465,000 บาท ขออภัยค่ะ 469,000 บาท 469,000 บาท ราคาต่อรองได้หน้างานค่ะ สามารถมาต่อรองได้หน้างานนะคะ ทางร้านเรามีบริการส่งฟรี 200 กิโลนะคะ 200 กิโลเลย อุปกรณ์ให้ไปครบมือ อุปกรณ์ครบมือค่ะ มีสดและผ่อนนะคะ มีทั้งสดและผ่อน สามารถมาติดต่อสอบถามกับทางร้านได้เลยนะคะ L4018 SP ยางดี4เส้นเครื่องดีเกียร์ดี สนใจติดต่อได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0806110653 0806110653 ค่ะ ตัวต่อไป 5018 DT 5018 DT ตัวนี้จดทะเบียนปี 2561 ค่ะ ไม่แน่ใจว่าเป็นปี 61 หรือ 62 นะคะ ประมาณนี้นะคะ ลูกค้า ตอนนี้อุปกรณ์ให้ไป2ชิ้นค่ะ อุปกรณ์ให้ไป2ชิ้น รถเช็คสภาพพร้อมใช้งานเรียบร้อยแล้วนะคะ จะมีเก็บสีตรงซุ้มล้อ2 4ล้อเลยนะคะ ลูกค้า ยางดี4เส้นนะคะ เปลี่ยนยางใหม่ทั้ง4เส้นเลย ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ 1,800 นะคะ รถคันนี้เก็บงานมาแล้วนะคะ เก็บงานเช็คสภาพพร้อมใช้งานทุกจุดนะคะ คันนี้หนูเปิดขายอยู่ที่ 429,000 บาท 429,000 บาทค่ะ ราคาต่อรองได้ อุปกรณ์ให้ไป2ชิ้นค่ะ รถเช็คสภาพพร้อมใช้งานแล้ว ส่งฟรี 200 กิโลเช่นเคยค่ะ L5018 DT ส่งฟรี 200 กิโลเช่นเคย เครื่องดีเกียร์ดีค่ะ เครื่องดีเกียร์ดีเล่มเอกสารชุดโอนครบ ลูกค้าท่านใดที่สนใจ L50 ก็สามารถโทรสอบถามได้เลยที่เบอร์ 0806110653 0806110653 หรือสนใจ L40 HP ก็สามารถโทรสอบถามได้เลยนะคะ จะมี L40 HP คันหนึ่งนะคะ จะอยู่ที่ 385,000 บาท ตอนนี้เป็นปี 64 385,000 บาท ปี 64 แต่ว่าวันนี้ไม่ได้เอามาโชว์นะคะ เพราะว่าตอนนี้อัปเดตสินค้าใหม่ให้ลูกค้าดู 429,000 บาท แล้วก็จะมี 469,000 บาทค่ะ L4018 HP แล้วก็ 5018 DT สนใจตัวไหนสอบถามได้เลยค่ะ ร้านทอเจริญแท็กเตอร์ค่ะ ตั้งอยู่อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม ติดถนน4เลนเส้นวาปีร้อยเอ็ดค่ะ ท่านใดที่ผ่านไปผ่านมาก็สามารถแวะเข้ามาเยี่ยมมาชมได้ค่ะ ทางร้านเรายินดีต้อนรับค่ะ